สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมมาดู สวนขนุนนะครับนี่ดูครับสวนขนุนครับ ต้นขนุนอายุประมาณ3 ปีครับ นี่เลย ต้นขนุนอายุประมาณ3 ปี
ไปเก็บได้
นี่ครับนี่ครับนี่ สวนทุเรียนไอ้พูดผิดครับ สวนขนุนครับสวนขนุน มีอยู่ 3,000 ครับในสวนนี้ อายุประมาณ ปลูกประมาณ3 ปีครับ เก็บผลผลิตตั้งแต่ปีที่2ครับดู นี่เป็นมานี่เป็นมาเลนะครับนี่ นี่เป็นมาเล ตอนนี้ก็เป็นมาเลเหมือนกันครับดูผลใกล้ๆครับดูผลใกล้ๆดูลูกนี้ลูกใกล้ๆ ครับ ไปเดินดูกันเลยครับเดินดูสวนขนุนกันครับ มีอยู่ 3,000 นะครับอยู่ในสวนนี้ครับมี ทองประเสริฐ ทวายแล้วก็มาลีครับ ทองประเสริฐก็ตรงนั้นเลยครับนั่นรู้นะครับทองประเสริฐครับ ทองประเสริฐ ดูครับดกไหมครับ เดี๋ยวถอยหลัง ไปดูครับไปดู อันนี้ทำความสะอาดแต่งกิ่งแล้วครับนี่แต่งกิ่งก็จะดูโล่งๆหน่อยครับ ผ่านการแต่งกิ่งแล้วเพื่อให้ ง่ายต่อการดูแลรักษาครับ ดูครับ เริ่มออกลูกกันแล้ว เข้าปีที่3นี้เริ่มออกลูกเยอะแล้วครับ แต่ก็มีต้นเก่าอยู่นะครับที่อายุเยอะแล้วครับอย่างเช่นต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ก็อายุเยอะแล้วครับ ขนุนนี่เป็นพืชที่ โปรตีนสูงนะครับนี่เป็นพืชที่มีโปรตีนสูง เป็นพืชที่สามารถ ใช้กินแทนเนื้อสัตว์แล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับนี่ก็คือขนุนครับ ปลูกแล้วขายได้แน่นอนครับมีตลาดแน่นอน ขายได้ทั้งลูกดิบขายได้ทั้งลูกสุกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสวนนี้สวนเรานี่จะขายลูกดิบนะครับเพื่อเอาไปประกอบอาหาร ต้มผัดแกงทอดทำได้หลายเมนูมากครับ ดูครับ ขนุนก็เริ่มออกแล้ว มีอะไรนี่ มีมะละกอด้วยนะครับ เป็นบาง ส่วน ต้นนี้ครับ อันนี้เป็นต้นเก่านะครับ นี่เป็นต้นดูต้นเก่าครับ มันมีปัญหาละ ตัดกิ่งมันทิ้ง เหลือกิ่งเล็กๆมันครับ ก็ยังออกลูกอยู่เหมือนเดิมครับ นี่เป็นทองประเสริฐครับผม นี่น่าจะเป็น อะไรล่ะ มาเลครับ ดูครับ ดูครับ ดูลูก พาเดินชมสวน มีอยู่หลาย น่าจะหลายร้อยต้นนะครับ ที่ปลูกใหม่น่าจะเป็นทวายนะครับ ที่เรียกทวายปีเดียวครับ ทวายปีเดียว ทวายปีเดียวก็คือปลูกปีเดียวแล้ว ออกลูกเลยนะครับ ทวายปีเดียว ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดสวยๆเลย เพิ่งหยอดได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง หยอดข้าวโพดได้เดือนหนึ่ง วางระบบน้ำหยด ดูครับ ดกไหมครับ ยังมีดกกว่านี้อีกนะครับ ดูครับ ดูท่านผู้ชมดูนะครับ ดูเลย ดูเลยว่า นี่ครับ มีผลผลิตตลอดปีครับ มีออเดอร์ทุกวันครับ ได้ขายแน่นอนครับ มีตลาดแน่นอนครับ ขนุนครับ ได้ขายทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนุนอ่อน ขนุนแก่ ขนุนสุกนะครับ สามารถขายได้ทุกระยะ นะครับ ขนุนนี่สามารถขายได้ทุกระยะเลย นะครับ แต่ที่สวนของเรานี่ส่วนใหญ่แล้วจะขายดิบนะครับ ขายลูกดิบ เพราะว่าตลาดเราส่วนใหญ่เป็นตลาด เอาไปขายเป็นลูกดิบนะครับผม ทีนี้จะสังเกตนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ เราปลูกอะไรแซมครับ นี่ครับ ดูครับ มีผักหวานนะครับ นี่จะมีสัญลักษณ์ก็คือมีท่อเสียบไว้ครับ จะมีผักหวานอยู่นะครับ นี่ จะมีผักหวานอยู่ครับ นี่คือต้นผักหวานครับ ที่เราปลูก ไว้ครับ น่าจะหลายร้อยต้นเหมือนกันผักหวานครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูครับ ปุ๊บนะนี่เลย ครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนขนุนนะครับ ของเรานะครับ เดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ มีเยอะครับ พอดีมันตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็จะมองดูง่ายหน่อยครับ มอง ดูสะอาดหูสะอาดตาครับผม ดูครับ ออกยังโคนต้นครับ ดูครับนู่นครับ ลูกเล็กลูกน้อย เต็มไปหมดเลย นี่ก็คือสวนขนุน โอเคครับ จากลากันไปครับ